สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงอาการถุงน้ำดีอักเสบนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าน้ำดีมีหน้าที่ช่วยย่อยไขมัน โดยน้ำดีจะถูกสร้างที่ตับ และส่งมาสะสมไว้ที่ถุงน้ำดี เมื่อเรากินไขมันเข้าไป น้ำดีจะถูกปล่อยออกมาเพื่อช่วยย่อยสลายไขมันให้ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้นะครับ การที่ถุงน้ำดีอักเสบทำให้น้ำดีไม่สามารถถูกปล่อยออกมาได้ตามปกติ เราจึงมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้อง หลังจากกินอาหาร โดยเฉพาะอาหารที่มีไขมันสูง เช่นกะทิของทอด หรือนมที่มีไขมันเป็นองค์ประกอบนะครับ ถ้าการอักเสบยังคงอยู่ เราจะมีอาการปวดท้องโดยเฉพาะช่องท้องด้านขวาส่วนบน ปวดร้าวไปถึงด้านหลังนะครับ อาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียน โดยจะอาเจียนออกมาเป็นน้ำดีที่มีสีเขียวปนเหลือง หรือมีอุจจาระสีเทา ถ้าการอักเสบมีมาก เราอาจจะมีไข้สูงได้นะครับ โดยทั่วไปแล้วการอักเสบของถุงน้ำดีมักจะเกิดจากการที่มีนิ่วในถุงน้ำดี หรืออาจจะมีก้อนเนื้อไปกดทับทางเดินน้ำดีได้นะครับ การป้องกันการเกิดนิ่วในถุงน้ำดีเท่าที่ทำได้ ก็คือควบคุมอาหารที่มีคอเลสเตอรอลหรือควบคุมการดื่มแอลกอฮอล์ออกกำลังกายให้เป็นประจำนะครับ การที่ถุงน้ำดีอักเสบ และปล่อยให้มีการอักเสบเรื้อรัง โดยที่ไม่ไปรักษาอาจส่งผลเสียรุนแรงได้ กรณีที่มีเนื้อตาย มีการทะลุของถุงน้ำดี หรือการอักเสบของตับอ่อน รวมไปถึงการติดเชื้อรุนแรง ซึ่งอาจถึงชีวิตได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากมีอาการดังกล่าวข้างต้น แนะนำให้ไปพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรค การรักษา การใช้ยา ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวถามเมียให้ สวัสดีครับ